เพิ่งจบงานแถลงข่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็อุ้มเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะมาเห็นเจ้า Huawei P10 เนี่ยใกล้ๆแล้วใช่ไหมคะ วันนี้อุ้มอาสามาแกะกล่องกันให้ดูกันนะคะ ว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรอยู่บ้าง แล้วจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ก่อนที่จะไปพบกับรีวิวในตอนต่อๆไปค่ะ รอบกล่องเนี่ยต้องบอกว่า Huawei Mate 9 เนี่ยเป็นของลักษณะของสีดำกล่องใหญ่ๆใช่ไหมคะ แต่สำหรับเจ้า P10 เนี่ยจะเน้นมาในโทนขาวนะคะ ด้านหน้าเนี่ยมีโลโก้ Leica อยู่เขียนว่า Dual Camera ค่ะ แล้วตรงนี้มีโลโก้หัวเว่ยมาเปิดกันเลยดีกว่า ฟึบ นี่ มันจะเปิดออกมาแบบนี้นะคะ แล้วตรงกลางเนี่ยเราก็จะเจอกับตัวเครื่องนอนรอเราอยู่ อันนี้เดี๋ยวขอวางไว้ก่อน ทีนี้อุปกรณ์ภายในเครื่องค่ะ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาเปิดดูนะคะ จริงๆ basic ทั่วๆไปมากๆเลยก็คือมีคู่มือ มีที่จิ้มซิมนะคะ มีสายชาร์จ มีหูฟัง แล้วก็มีหัวปลั๊กชาร์จปกติเลยค่ะ อันนี้คือเป็นชุดธรรมดาของมันนะคะ ซึ่งก็จะแตกต่างกับในเจ้ารุ่น Mate 9 เล็กน้อย คือจะมีอุปกรณ์เสริมมาให้ด้วยบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูที่ตัวเครื่องกันเลยค่ะสำหรับเจ้า Huawei P10 ตัวนี้ เนี่ยเดี๋ยวเปิดดูกันนะ ขอดึงแบบนี้นะคะ ดึงออกมาเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเจ้า Huawei P10 ตัวจริงแล้วนะคะ ต้องบอกว่าตัวจริงเนี่ยดูสวยงามแล้วก็ดูดีกว่าในรูปเยอะเลยค่ะ ตอนแรกก็แอบรู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยสวยเนาะ แต่ตัวจริงเนี่ยออกมาต้องบอกเลยว่าสวยค่ะ ทั้งหน้าจอเองแล้วก็ตัวรูปร่างหน้าตาของมันค่ะ ด้านหลังเนี่ยตัวนี้จะเป็นสี graphite black คล้ายๆกับดำด้านนั่นแหละ เนี่ยก็จะไม่เกิดรอยนิ้วมือนะคะ แต่ก็ยังลื่นอยู่ อันนี้เป็นข้อดี ส่วนด้านบนค่ะจะมีกล้อง Dual Camera เนอะเป็นเลนส์คู่เหมือนเดิมของ Leica ค่ะ แล้วก็มีโลโก้หัวเว่ยอยู่ค่ะ ด้านล่างเลยเนี่ยจะมีรูเสียบหูฟัง แล้วก็จะมีช่องเสียบชาร์จ USB-C มีลำโพง 1 ตัวนะคะ ส่วนด้านซ้ายจะประกอบไปด้วยนี่ที่ใส่ซิม ด้านขวาจะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็มีปุ่ม power ที่ออกแบบมาหน้าตาแปลกประหลาดดีนะคะ ตัวนี้เนี่ยหน้าจอขนาด 5.1 นิ้ว ซึ่งต้องบอกว่าโอเคเลยนะคะ คือมันเต็มขอบด้านข้างเนี่ยแทบจะไม่เหลือเลย แต่ว่าไม่โค้งนะคะ เป็นจอแบบเนี่ยจอตรงๆ แต่ว่ามันแทบไม่เหลือขอบเลย อันนี้เป็นจุดเด่นของมันค่ะ ด้านล่างเนี่ยจะมี fingerprint scan อยู่ตรงนี้ ซึ่งทำงานได้ไวดีนะคะ สามารถที่จะเข้าได้โดยที่ไม่ต้องกดค่ะ ทีนี้จะเห็นได้ว่า navigation ของทั้งสองข้างเนี่ยหายไปแล้ว ทีนี้ปุ่มเนี่ยไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะควบคุมได้โดยการใช้เป็น on screen นะคะเมนูหรือว่าจะเลือกเป็นการควบคุมผ่านเจ้า fingerprint scan ก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติอุ้มเข้าไปที่แอปนี้จะต้องการ back กลับมาทำได้ 2 แบบคือกด 1 ทีคือการย้อนหลังนะคะเป็น return แต่ถ้ากดค้างไว้จะเป็นการเหมือนกดเข้าปุ่ม home ค่ะ หรือว่าจะดูแอปพลิเคชันก็สามารถที่จะไถนิ้วไปทางนี้เพื่อที่จะ close all application ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยปุ่มเนี่ยก็เหลือแค่ปุ่มเดียวคือปุ่มที่เป็น fingerprint scan นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมี On screen เมนูขึ้นมาเพื่อให้รำคาญตาอีกต่อไปค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้ ซึ่งตอนนี้นะคะหัวเว่ยก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของไลกาเวอร์ชันมือถือไปแล้ว ในเจ้า P10 นี่ก็เหมือนกันค่ะ กล้องคู่ตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะทำงานด้วยกันเป็นอย่างดีนะคะ อย่างที่ผมบอกไปว่าตัวหนึ่งคือ Color ตัวหนึ่งคือ Monochrome การถ่ายของมันนะคะ ก็ยังสามารถที่จะเข้าสู่โหมด Pro ได้ง่ายๆ เพียงแค่เลื่อนนิ้วขึ้นลงปกติค่ะ ส่วนการถ่ายนะคะก็จะมีโหมดที่จะเป็น wide aperture นะคะ คือทำหน้าชัดหลังเบลอ หรือว่าจะเป็นโหมด Portrait นะคะ ในการหรือว่า Portrait เนี่ยแหละ ในการถ่ายบุคคล ซึ่งถ่ายบุคคลนี่น่าสนใจค่ะ นอกจากจะปรับในเรื่องของความโหมด Beauty แล้วเนี่ย ยังได้ของความหน้าชัดหลังเบลอทั้งการถ่ายกล้องหน้าและกล้องหลัง กล้องหน้าเนี่ยมีความน่าสนใจมากๆนะคะ เดี๋ยวไว้จะทำให้ดูคือมันสามารถที่จะโฟกัสที่หน้าเราได้เลยทันที เดี๋ยวจะขอลองเปิดนะคะ
ที
ตัวอย่างภาพให้ดูกันนิดนึงค่ะ จะเห็นได้ว่ากล้องหน้าเนี่ยมันโฟกัสที่หน้านะคะ แล้วก็ทำให้ด้านหลังเบลอคล้ายๆ กับด้านเวลาเราถ่ายจากกล้องหลังเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยกล้องหน้าเนี่ย f อยู่ที่ 1.9 แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันค่อนข้างจะกว้างพอสมควรค่ะ นี่แบบนี้ เดี๋ยวไว้ตอนที่ทำรีวิวเต็มๆ อุ้มเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ ตัวนี้ใครที่อยากได้ตอนนี้ก็ สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะสำหรับเจ้า Huawei P10 วันนี้อุ้มขอฝากการแกะกล่องไว้ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยว มีโอกาสได้เล่นได้ถ่ายรูปให้ดูกันแบบเต็มๆ แล้วจะมาเล่าให้ฟังกันอีกทีค่ะ แต่ตอนนี้ค่อนข้างจะประทับใจกับเจ้าตัวนี้นะคะ พอสมควรเลยทีเดียว เดี๋ยวไว้เจอกัน สวัสดีค่ะ